จะบอกว่าเริ่มห้าม แต่เล็กๆห้าม หนึ่ง สอง สาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อัจจุโปตโถปนะระโสยะดิสังคตะปตะกลังสังโฆอุปตถังกรยะ ปาติโมขังอุดิเสยะ กิงสังคตะบุปักกิจังปาริสุทธิงอายสมันโตอโรเจทาปาติโมขังอุดิติสามิ ตังสัพเบวสันตาสาธุกังสุโนมะมะนะติกโรมะยัตติยาปฏิโสอวิกเลยะอสันติยาปฏิยตุนหิภวิตบัง ตุนหิภเวนะโขปนัยสมเตปริสุทธาติเวดิสามิ ยะถาโขปนะปเจกปุตตะวยกรณังโหติเอวะเมวังเอวะรูปายะปริสายะยาวะตติยังนุสาวิตังโหติ โยปนะปิโกยาวะตติยังอนุสาวิยะมเนสารมโนสันติงอปติงนาวิกเลยะสัมปชานะมุตสาวาตตะโหติสัมปชานะมุตสาวาโดโขปนัยสมโตอันตรายโกธัมโมวุตโตภควตาตตมาสะระมาเนนะภิกุณาอปเนนะวุฒาเปเขนะสันติอปติอวิกตปาอวิกตาหิตปาสุโหติ ตัตริเมจัตตโรปราชิกาธรรมาอุเดสาคจันติ ผมไม่ได้ฝึกมาแบบนี้ครับ ตัตริเมจัตตโรปราชิกาธรรมาอุเดสาคจันติ โยปนะภิกขุภิกขุนังสิกขาตาชีวตมาปโนสิกขังอปัจจคายะดุปริยังอนาวิกตวาเมถุนังธรรมังปิเสวยะอันตปโสติรัฏฐานกตายะไปปราชิโกโหติสังวาโส โยปนะภิกขุหามาวาอรัญญาวาดินังเถยะสังฆตังอดิเยยะยะถารูเปดิดาดาเนราชาโนโจโรงไขเหตวาหะเนยุวาบันทยุวาบาปยุงวาโจโรสิบาโรสิมุนโหติเทโนติติตถารูปังภิกขุดินังอดิยมาโนยัปปิปราชิโกโหติอสังวาโส โยปนาภิกขุสัจจิตมนุสวิขหังชีวิตาโวโรปยตระหังละกังวัสปะปริเยเสยมรณะวันนังวาตังวัดยะมรณะยวาตบาตปยะอัมโภปริตกิงตุยหิมินาปะเกนะดุเตนะปตันเตชีวิตาสยติอิจิตตมโนตเจงกัปโปอเนกปริยายนะมรณะวันนังวาตังวัดยะมรณายวาสมาตปยะอยัมปิปราชิโกโหติสัมวาโส โยปนาภิกขุอนาปิจานังอุตริมนุตธัมมังอโตปนายิกังอาระมริยญาณทัตตนังตบุตดาจริยะอิติธานามิอิติปตามิติตโตอเปรนันตปเยนะตมนุคาหิยมโนวาอัตมนุคาหิยมโนวา อาปโนวิตุตาปิโกเอวังวัดยะอาชานัมใบวังอวโสอวจังชานามิอปตังปตามิตุธรรมุตสาวเรปติอายตระอธิมนายัมปิปราธิโกโหติสังวาโส อุติทาโคยมโตจัตตโรปราชิกาธรรมายธรรมปิโกอัญญตรังวาอัญญตรังวา อปฏิตวันลปฏิภิกขุหิสัตติงสังวาสังยถาปุเรตถาปชาปราชิโกโหติสังวาโส ตัทธายสมเตปุถามิกติธาปริตุธา ดุติยมปีปุถามิกติธาปริตุธา ตติยมปีปุถามิกติธาปริตุธา ปริตุเทไทยสมโตตัตมะตุนหิเอวะเมตังธารยามิ อิเมโคปนัยสมโตเตระสัตังคาดิเตตาธรรมาเดตาอคชันติ สันเจตนิกาสุกะวิสันทิอัญญตระสุปินันตาสังคาดิเตโส โยปนาปิโกโอตินโนวิปริณาเตนะจิตเตนะมนุคาเมนะตัตติงกายสังทักขังตบะปัจจยะหัตถกาหังวาเมนิกาหังวายตระตวะอัญญตระตวะอาคัตตปารมัตนังสังคาดิเตโส โยปนาปิโกโอตินโนวิปริณาเตนะจิตเตนะมนุคามังดุทุลหิวจาหิโอภาตยะยะถตังยุวยวะเต็งเมถุนุปตันเตหิสังคาดิเตโส โยปนาปิโกโอตินโนวิปริณาเตนะจิตเตนะมุขามัสตติเอตกรรมปริจริยยวนังภาตยะเอตทักขังภคินิปริจริยนังยามาติสังศีลวันตังกไลนะธัมมังพมัจจริงเอเตนะธัมเมนะปริจริยติเมถุนุปตันเตนะสังฆาดิเตโส โยปนาปิโกสันตริตังธรรมปัจจยะอิทธิยวะปริตมเต็งปริตตวาอิทธิมจิงชายตเนวาชารัตเนวาอัตมโสตังคณิกายปิสังฆาดิเตโส สัญญาติกายปนาปิกุณากุเต็งกไลมนะอัตตมิกังดุเตตัมมมานิกากาเลตบาตตริดัมมนังทีกโสทวาตตวิยติโยตกตวิดติยาติริยังสันตตราภิกขุอมเนดบาวัตุเดตนายเตหิภิกขุอิวัตุงเดเตดบังอนันตพังสัพลิกมนังสารัมเพเจภิกขุวัตุตมิงอปริกมเน สัญญาติกายกุเต็งกลยะภิกขุนาบเดยะวัตุเดตนายะปมานังวาติกมยะสังฆาดิเตโส มหาลกัปนะภิกขุนาวิหารังกรยมนะสัตตามิกังดุเตสังภิกขุมเนดบาวัตุเดตนายะเตหิภิกขุอิวัตุงเดเตดบังอนันตพังสัพลิกมนังสารัมเพเจภิกขุวัตุตมิงอปริกมเนภาลกังวิหารังกรยะภิกขุนาบเดยะวัตุเดตนายะสังฆาดิเตโส โยปนาปิโกปิคุมโดโตโตโตปฏิโตมนเกนะปราทิเกนะธัมเมนะสังเตยะอเปวะนามันนังอิมัมหาปมัจจริยายเวยันติตโตปเรนะตมเยนะตมนึคาหิยมโนวาตมนึคาหิยมโนวาอมุรกันเจวตังทิกนังหติปิกุโดตังปฏิทาติตังคาติเตโส โยปนาปิโกปิคุมโดโตโตโตอปฏิโตอัญญปิยะสติกนะสกิตติเดสังเลนมตังวดายะปราทิเกนะธัมเมนะสังเตยะอเปวะนามมันนังอิมัมหาปมัจจริยายเวยันติตโตปริณตมเยนะมนุคายยมโนอาตมนุคายยมโนอัญญปิยเตวตังอธิกนังโหติโกติเดโสเรนมโตปฏิโนปิกุโดตังปฏิทาติตังคาติเตโส โยปนาปิกุสมกตตังกตเพตยะปะกมยะเพสนตังวัติกังวาทิกนังนปตยะปะไขหติเทยะ โสปิกเมมัสสวิโยมัตมกตตังกตเพตยะปะกมิเพสนตังวัติกังวาทิกนังนปตยะปะไขหอัฏฐาสิสเมตยสมาสังเหนะสมัคโคจังโกนมโนอิวัตมโนกุเตโสปฏิหารติติ เอวันตโสภิกขุภิกขุหิวุจจมโนตเทวปคันเหยะโสภิกขุภิกขุหิยาวะตติยังตมุตภาติตโปตตมนิสัตขายะยาวะตยันเตตมุตภาติยมโตตมนิสัจยะอิเตตังกุสตโนเตมนิสัจยะตังหติเตโส ตัตเตวะโคปนาภิกขุตาภิกขุโหติอนุวัตกาวะกวาตกาเอโกวะดเววาตโยวะเตมติยุมานตมโตเอตังภิกขุกิติอวัตุถธรรมวดีเตโสภิกขุนิยอดี เตโสภิกขุอามหังกันเจโสภิกขุจันดัจจรุจิจะอดายะโวหติชานาติโนปตติอัมกัมอัมหากัมเปตังคมติติ เตภิกขุภิกขุเอมัตตุวัจจนิโยมาสมาเอ เต คอยบอกครับ
Te bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyā.
เตภิกขุภิกขุหิเอมัตสุวัจนิยามาสมัตโตเอวังวาจุทะนะเตโสภิกขุธรรมวาดีนะเตโส วินยวาดีมาอิสมตานัมปิสังฆเพโทรุติตะตเมตายสมัตตานังสังเคนะสมัคโกอิสังโฆธมโนอวัตมโนกุเตโสปฏิหารติติเอวันจเตภิกขุภิกขุหิวุจจมนาเตวกันเหยยุงเตภิกขุภิกขุหิยาวตยังสมุปปาติตบาตัตตมนิตัตขายะยาวตยันเตสมุปปาติยมนามนาตังมนิตัตยุงเอเตตังกุตระโนเจมนิตัตยุงสังฆาติเตโส ภิกขุปเนวะดุป ภิกขุปเนวะดุปปัจจทาติโกโหติเดสสัพปริยาปเนสุติขาปเนสุภิกขุหิสหธรรมิกังวุจจมาโนอัตนังวจินังกโรติมามังสมันโตกิจจิวัตถุทักกรณมปะกังวาอาหัมปนัยสมเตนะกิจจิวัคคามิกรณมปะกังวาวิรมัฏฐายสมโตมะมะวัจจยติโสภิกขุมัตตวิโยมันตมะอัตนังวจินังอากาติวัจเนเมวะอัตมะตนังกโรตุอัตมาปิภิกขุเดตุตธรรมเมนะภิกขุปิอนมตังวกติตธรรมเมนะเอวังตังวัตตาหิตตปะวะโตปริสายะยะติดังอัญญมัญญวาตินะอัญญปัญญพุทธาปนินติเอวันจะโสภิกขุวิหิวุจจมโนเตเทวกันเหยะโสภิกขุวิหิยวะตยังสมุปปาติตโบตตมนิตัตขายะยวะตยันเตสมุปปายมโนตามนิตัจยะอิเจตังกุตนันเจ อิเจตังกุตนันเจมนิตัจยะตังหาติเตโส ภิกขุปเนวะอัญญตรังกัมมังวานิกมังวาอุนิสายวิหารติกุดโกปตมัจจโรตตะโขปปกตมัจจราดิจติวสยติจะกุรานิจะเตนะดุทนิดิจติวสยติจะโสภิกขเวมัตตวริโยไอสมาโขกุตโกปตมัจจโรยมโตโขปปกตมัจจราดิจติวสยติจะกุรานิจายตมันตาดุทนิดิจติวสยติจะปกมตาอิยตมาอิมัมหาวาสารันเตทวเสนติ เอวันจะโสภิกขุวุตมโนเตภิกขุเอวังวัตยะชันดคามิโนจะภิกขุโดตคามิโนจะภิกขุโมหคามิโนจะภิกขุพยคามิโนจะภิกขุตาดิติกาปัญญาเอกตปภาเจติเอกตังนปภาเจติติโสภิกขุมัตตวิโยมันตมาเอวังวัจจะนะจะภิกขุโดตคามิโนนะจะภิกขุโดตคามิโนนะจะภิกขุพยคามิโนไอ โสภิกขุเอมัตตวัตโย โสภิกขุภิกขุหิเอมัตตวัตโยมันตมาเอวังวัจจะ นะจะภิกขุโดตคามิโนนะจะภิกขุโดตคามิโนนะจะภิกขุโมหคามิโน นะจะภิกขุพยคามิโนไอสมาโขกุตโกปตมัจจโรจมโตโขปปกาตมันตาดิจติวสยติจักกุรานิจยตมันตาดุทนิดิจติวสยติจปกมตาอิยตมาอิมัมหาวสาลันเตธรรมเสนติ เอวันตโตปิกุกุวัตมโนตเทวกันเหยโตปิกุกุหิยวะตติยังสมุปาติตโปตตปนิตัตขายะยวะตยันเตสมุปาติยมโนตามนิตัตยะอิเตตังกุตระโนเตมนิตัตยะตังหาติเตโส อุติทาโคยมโตเตระตตังคาดิเตตาธรรมานัวปัตมาปฏิกาจัตตโรยวัติยกาเยสัมภิโกยัตตังวาอัญญตรังวาอปฏิวายวัติหังชานังปิชาติติตาวัติหังเตนะมิกุณากามาปริตปังปริวัฏฐาปริวเสนะภิกุณาอุตริงชารตังภิกุมนัตตายปฏิปจิตตบังจินมานโตภิกุยัตติยาวิตติกโนภิกขุสังโฆตตโสภิกขุอเภตโปเอเกนปเจโอนุวัติกโนภิกขุสังโฆตังภิกขุอภยะโสจะภิกขณปิโตเจจะภิกขุใครหายังตถาสามีติ ตัทธายสมเตปุจฉามิกติธาปริตุธา ดุติยัมปิปุจฉามิกติธาปริตุธา ตติยัมปิปุจฉามิกติธาปริตุธา ปริตุเททายสมโตตตมะตุนหิเอวะเมตังธารยามิ อิเมโคปนัยสมโตดเวอนิยตาธัมมาเดสะกจันติ โยปนาปิกุมาตุเคมาตุคาเมนะตติงเอโกอิจายละโหปฏิชันเนอัตเนอารังกัมมนิเยนิตทังกปยะตเมนังจัตเทยวัตถาอุปติกาดิสวะตินังธรรมันตเรนะวัดเดยะ ปราธิเกนวาสังฆาติเตเตนวาปาติเยนวาเยนวาตเทย ดิตธรรมปิกุปฏิชานมโนตินังธรรมันตเรนะกาเลตโบปราธิเกนวาสังฆาติเตเตนวาปาติเยนวาเยนวาตเทยวัตถาอุปติกาวัดเดยะเตนะโสภิกขุกเรตโบอายังธัมโมอนิยโต นะเหวะโขปปฏิชันนังอาสนังโหตินารังกามานิยังอรัญจโขโหติมตุคามังดุทุไดหิวัชชัยหิโอปาติตุง โยปนาภิกขุตถารูเปอัตเนมาตุคาเมนะตติงเอโกอิจาโหนิตทังกปยะตะเมนังทัตเทวัตถาอุปติกาดิสวะดวินังธัมมนเรนะวัดเดยะ สังฆาติเตเตนวาปาติติเยนวานิตทังภิกขุปฏิทานมโนดวินังธัมมานังอัตเร อายตเรกาเลตโบ ขอให้บอกครับ
อัญญตเรนะ
อัญญตเรนะ กาเลตโบสังฆาทิเตเตนวาปาติติเยนวาเยนวาตเทยวัตถาบุติกาวัดเดยะ เตนะโสภิกขุกาเลตโบอายัมปิธัมโมอนิยโต อุติทาโคยมันโตตเวอนิยตาธัมมาตัทธายธรรมเตปุจฉามิกติธาปริตุธา ดุติยัมปิปุจฉามิกติธาปริตุธา ตติยัมปิปุจฉามิกติธาปริตุธาปริสุทเททายธรรมโตตตมะตุนหิเอวะเมตังธารยามิ อิเมโคปะเดชปโตติงสนิตขิยาปาติตยาธัมมาเดสังอาคจันติ นิธิจะจิวรัตมิงปิกุณาปตมิงกริเนดะตาหปตมังอติเรกจิวรังทาเรตปังตาอติกมยโตนิตขิยังปาติตยัง นิธิจะจิวรัตมิงปิกุณาอุปตมิงกริเนเอกรัตตัมปิเจภิกุติเจวเรนะวิภวะตยะอัญญระอัญญตระภิกุตมัตติยานิตขิยังปาติตยัง นิธิจะตะจีวรสมิภิกขุนาอุปตมิงกติเนภิกขุโนปเนวะอาการจีวรังอุปทยะอากังขมาเนนะภิกขุนาปริเกตบังปริเกตวาขิปเมวะกะเรตบังโนตตาปาริปุริมาสปรมเนนะภิกขุนาตังจีวรังนิขิปิตบังอุณตตปาริปุริยาตติยาปตาตายะตโตเจตุริงนิขิปยะตติยาปิปัตตายะนิติกิยังปาติยัง โยปนาภิกขุอัญญาติกายะภิกขุนิยาปุราณจีวรังโทปยวาระชาปยวาโกตาปยวานิตกิยังปาติติยัง โยปนาภิกขุอัญญาติกายะภิกขุนิยาหัตโตติวรังปฏิคันเหยะอัญญตระปริวัตกานิตกิยังปาติติยัง โยปนาภิกขุอัญญตกังข้าปติงวาข้าปติงวา จีวรังวิญญาปยะอัญญตระสมยานิตกิยังปาติยังตัทายังสมโยหัตชินนจีวโรวาโหติภิกขุนัตตจีวโรวาอายังตัทธะสมโย ตันเจอายตโกข้าปฏิวาข้าปฏิวาปะหุยจีวเรหิอภิหันทุมบรยะ สันตรุตตปรมาเตนะภิกขุดาตโตจีวรังสาธิตบังตโตเจอุตริงสาธิตยะนิตกิยังปาติยัง ภิกขุงปเนวะอุทิตตะอัญญตกัตตะข้าปฏิตวาข้าปตาทิยวาจีวรเตปนาอุกตังโหติ อิมินาจีวรเจตาปเนนะจีวรังเจตาปดาอิทันนมังภิกขุงจีวรนะอาชาเดหิติโสจิอาชาเด ปบอกครับ
ชาเทสามีติ
อาชาเดสามมีติตัตระเจโสภิกขุบุเพปวาริโตอุปตังมิวาจีวเรวิกปังปัจยะ สาตุวัตมังไอสมาอิมินาจีวรเจตปนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาอาชาเดหิติ อาชาเดสามาติ ตัตระ เอวะรูปังวาเอวะรูปังวาจีวรัง เตตาปวาอิทันตมังภิกขุงจีวรนะ ไปมนดับเลย สาธุวัตมังไอสมาอิมินาจีวรเตตปนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาอัจฉาเดหิติอัจฉาเดสามีติตัตระเจโสภิกขุ
สาธุ
สาธุวัตมังไอสมาอิมินาจีวรเตตปนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาอัจฉาเดสามีติ
เอวรูปังวารูปังวาเจวรังเจตาเปตวา
คอยบอกกัน
เอว
เหลือกี่คน สาธุวัตมังไอสมาจีวรเต
สาธุตมังยสมายิมินา
สาธุวัตมังไอสมาอิมินาจีวรเตตาเปนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาอาชาเด จีวรังเจตปวาอาชาเดสามีติ
เอหิติ
อาชาเดหิติ หมดดับไปเลยครับอาจารย์ ยอมครับ
กัลยาณกัมมยตัง
มืดเลย
งั้นเช่นสาธุใหม่สาธุวตมังอายสมัง
เอา ต้นข้อเลย
ภิกขุงปเนวะอุทิสสะอัญญาตกัตตะกหปฏิตวาคหปตานิยวาจิวรเตปนังอุปกตังโหติ อิมินาจิวรเตตาปนะจิวรังเตตาปตวาอิฏฐานมังมิขุงจิวรณะอัฏฐานเด
สาม
สาธุวัตมังอายสมาอิมินาจิวรเตตาปนะ
อิมินาเจวรังเจตาเป็นปเนนะไหม
อิมินาจิวรเตตาปนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาอาชาเด เตตาปตวาใช่ไหม
ใจดีๆอาจารย์เป็น ภิกขุงวเนวะ
ภิกขุงปเนวะอุทิตาอัญญตกัตตะกหปฏิตวาคหปตานิยวาจิวรเตปนังอุปกตังโหติอิมินาจิวรเตตาปนะจิวรังเตตาปตวาอิฏฐานมังภิกขุงจิวรเนนะ อาชาเด สามีติ ตัตระเจโตภิกขุเพอปวาริโตอุปตังวินวาจีวเรวิกปังวัทยะ สาธุวัตมังอายสมาอิมินาจิวรเตตาปนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาอัชฌาเดหิติกรณีกมยัตตัง
จีวรังเจตาปุตตวา
จีวรังเตตาปวา
เอหิติ
อาชาเดหิติกรณีกมยัตตังอุปาดายะนิตขิยังปาจิตยัง ได้ไหม
ข้อ 9
ภิกขุมเนวะอุทิตาอุพินนังอายตกานังข้าปฏินังวาข้าปฏินังวาปัจเจกติวรเตตปนาอุปตังโหติ
ปตา ติ
อุปกตาโหติอิมินาจิวรเตตาปนะ ไม่ผ่านได้อาจารย์ยอมครับ ไปไม่ไหวมันมืด มัน
ลองอีกรอบ
ฮะ
มีเวลาอยู่ครับ
ยังมี เวลายังมีสิทธิ์อยู่ครับ
ใจเย็นให้เต็มที่
มันไปไม่ได้เลยอาจารย์ มันมืดไปเลย เวลามันติดแต่มันไปไม่ได้เลยครับ ครับ จริงๆยอมรับเลยยอมรู้ตัวเลยถ้าเกิดติดผมติดไปไม่ได้เลย
ยังมีเวลาอยู่นะ
นั่งพักก่อนนะ
ใจลึก
เอาลุก ฉันน้ำก่อนนะ
ๆใจเราเล็ก
เอาแค่นี้มั้งอย่างเดี๋ยวผมเรามาแต่งมนต์ที่นี่ไหมเพราะว่าไงมันไม่นะครับ ผมบอก เจ้าวาดไว้เลยว่าเดี๋ยวต้องมาแต่งมนต์ที่นี่เพราะว่าผมเพิ่งจบใหม่ๆมันไม่คล่อง
ปรับ เสียงหน่อยปรับอักขระหน่อย
ครับ
ต้อง จะได้ฟังลื่น
ครับ
เนาะอันนี้เหมือนกับ ฟังแข็งแล้วก็